สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารของการฉลองเขาดาว เก้า ปีครับได้มาแล้วครับ ช่วงนี้คือช่วงของเขาดาว เก้า ปีนะ ฉลอง เก้า ปีของจริงเนี่ยก็จะมาวันที่ สิบสอง พคนะครับเดือนหน้านะ ก็จะเป็นช่วงของ เก้า ปีเนาะซึ่ง เก้า ปีก็จะมีการแจกของรางวัลมากมาย มีกาชาใหม่ มีกาชา limited รวมตัวเทพมานะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นแค่เขาดาว เก้า ปีนะครับ ซึ่งกาชาของเขาดาว เก้า ปีนะครับ ก็จะเป็นกาชานี่เลย กาชาของแจ็คนะครับ แจ็ค หก ดาว ซึ่งเป็น หก ดาวธรรมดานะครับ ธรรมดานะ แต่เป็นภาพแนวตั้งครับ แจ็ค หก ดาวไฮบริดครับ แล้วก็มี ห้า ดาวใหม่ก็คือจะเป็นอุตินะครับ แล้วก็เพจวัน แล้วก็มาเรีย ห้า ดาวใหม่ สาม ตัว หก ดาวใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ กาชานี้ก็จะมี rate ออกใบแดงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กาชานี้มาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิบโมงเช้าจนถึงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิบโมงเช้าเดือนหน้านะครับ ซึ่งกาชานี้มี สาม ตู้เนาะ ส่วน skill ของตัวใหม่นั้นผมได้แปล skill ไปในคลิปเมื่อวานแล้วเนาะ ซึ่งตัวใหม่อย่างแจ็คเนี่ย หก ดาวใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ ดีนะ ดีมากๆนะครับ skill ค่อนข้างดีนะ มีการล้าง buff สามอย่าง ล้าง buff เกราะลุง ล้าง buff ลดโจมตี ล้าง buff โซ่ หก turn ถือว่าแจ่มมากๆเลย สามอย่าง หก turn แถมมีการทำให้สายของหน้ากากลูกศรตีแรงขึ้นด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และแถมมีการ buff ล็อก chain แบบเพิ่มได้ด้วย โดยรวมของแจ็คนั้นถือว่าเป็น หก ดาวใหม่ที่ดีมากๆ แล้วดูได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยมากๆด้วยนะครับ มันดีมันเก่งนะแจ็คเนี่ยได้มาถือว่าคุ้มนะ แต่ติดปัญหาก็คือว่านี่คือกาชาของเขาดาว เก้า ปี ใครจะเปิดล่ะ นี่แหละคือปัญหา โอเค ตัวมันดีจริง แต่ผมการันตีได้เลยว่าตัว เก้า ปีมันดีกว่าแน่นอน ถึงแจ็คจะดีแต่นี่คือความดีที่อยู่ในขั้นของ หก ดาวธรรมดา แต่ เก้า ปีเนี่ยมันคือ หก ดาว limited ซึ่งความ limited นั้นมันเก่งกว่า หก ดาวธรรมดาแน่นอนอยู่แล้ว ยังไงนะครับ เก้า ปีมันยังดูดีกว่านะ <laughs> แต่แจ็คมันเก่งจริงนะ ถ้าหากคุณได้มาโคตรคุ้มนะครับ คุ้มมากๆเลยครับ อากาชานี่มี สาม ตู้ ตู้หนึ่งมาวันที่ ยี่สิบเก้า ตู้สอง สามสิบ ตู้สามวันที่หนึ่งนะครับ จบพร้อมกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่า สิบโมงเช้าเดือนหน้านะครับ กาชานี้ครั้งแรกห้าสิบเพชรนะครับกาชานี้ไม่ถูกนะ ห้าสิบเพชรนะครับ ก็เปิดครบสี่ครั้งสิบครั้งสิบแปดครั้งยี่สิบสามครั้งได้ใบแดงหนึ่งใบ ถ้าหากเป็นตู้สองตู้สามเปิดครบสามสิบครั้งได้แจ็คหนึ่งตัวเนาะ ส่วนหกดาวหลังตู้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ตู้หนึ่งประมาณนี้เลย ใหม่ๆก็จะเป็นแจ็คหนวดขาวเลลี่คู่บิ๊กมัมใหม่เซงโงคุใหม่น้องอูติหกดาวนะครับ เออส่วนตัวละครเก่าๆก็จะมีเป็นบาร์กี้ด้วยเทพของการฟาร์มของนะครับ ตู้สองตู้สองก็จะมีเป็นแจ็คใหม่คิลเลอร์ใหม่นะครับ ตู้สามก็จะเป็นแจ็คใหม่แล้วก็จะเป็นโฮคินหกดาวใหม่นะครับ แล้วก็มีแจ็คเก่าด้วยซึ่งแจ็คเก่านั้นก็เป็นตัวละครเอาไปฟาร์มเลเวลเนาะแต่เจ้ามาโก้เหลืองดีกว่าแจ็คนะครับในการฟาร์มเวลนะครับ ถามว่าควรเปิดกาชาตู้ไหนดี ควรเปิดตู้เก้าปีครับ <laughs> ตู้นี้ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะมันจะเป็นแค่เขาดาวเนาะซึ่งถ้าหากคุณเปิดแจ็คได้นะครับ คุณจะเล่นอีเวนต์ของการฟาร์มเต่าเดือนนี้โคตรง่ายเลย เพราะแจ็คมันคือตัวละครอวยของการฟาร์มเต่าเดือนนี้ได้มาก็คุ้ม ทั้งเดือนนี้และทั้งเดือนหน้าด้วยเพราะแจ็ค skill มันดีมันดูเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานค่อนข้างจะเยอะนะครับ ได้ใช้งานเยอะและดูบ่อยนะแจ็คเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะ แต่ยังไงครับเก้าปีมันดีกว่าเนาะแนะนำว่าผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็ตาม ไปรอกาชาของกลางเดือนกาชาฉลองเก้าปีของจริงดีกว่า ซึ่งกาชาเนี้ยเปิดได้แต่แนะนำว่าเปิดแค่ทีสองทีก็พออย่าเปิดเยอะ อย่าเปิดเยอะนะครับบอกตัวเองด้วย เพราะผมผมก็ว่าจะเปิดเพราะแจ็คมันน่าได้อะคือถึงมันจะหกดาวธรรมดาคือแต่มันดูเก่งนะแจ็คนี่เก่งจริงคือยอมรับเลย ถ้าหากคุณจะเปิดสักทีสองทีก็ดูว่าคุณขาดตัวละครอะไรก็เปิดตู้นั้นอย่างเช่นว่าคุณขาดเป็นหนวดขาวเลลี่คู่ก็เปิดตู้หนึ่งคุณขาดคิลเลอร์เปิดตู้สองคุณขาดเป็นโฮคินคุณเปิดตู้สามประมาณนี้ครับ ดูว่าขาดอะไรก็เปิดตู้นั้นแต่อย่าเปิดเยอะทีสองทีก็พอนะครับกาชาของเขาดาวเก้าปีประมาณนี้ครับ แล้วก็อีเวนต์การเก็บเต่านะครับอีเวนต์การเก็บเต่าของเดือนนี้ก็จะเป็นของมาโก้นะครับ เออก็จะมาในวันที่ยี่สิบเก้า สิบโมงเช้าถึงวันที่สามสิบเอ็ด เดือนหน้านะครับสิบโมงเช้านะ ตัวฟรีนะครับมาโก้นะครับมาโก้ตัวใหม่เป็นสีม่วงเนาะ skill ดีไม่เอ่ยมาโก้ skill ก็คือจะ buff เกราะลุง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn heal เลือดสามสิบเท่าตอนจบ turn หนึ่ง turn ล้าง buff ลดค่า chain ล้าง buff เผาไหม้ห้า turn ล้างพิษเก้าเก้า turn ถ้าหากมีการฮิวเลือดเกิน สองหมื่น ขึ้นไปก่อนกดไม้ตาย ก็จะเป็นการ ลดเวลาไม้ตายของสีม่วงหนึ่ง turn และก็จะมีการ buff โจมตีพื้นฐานบวก หนึ่งพัน หนึ่ง turn ถ้าหาก ฮิวเลือดไม่ถึง สองหมื่น ก็จะเป็นแค่ buff โจมตีพื้นฐานบวกแค่ แปดร้อยหนึ่ง turn นะครับ skill ดีไหมมันก็พอได้ใช้งานพอได้ใช้งานนะ เพราะการล้าง buff ของเผาไหม้ลดค่า chain เนี่ยมันดูไม่ค่อยจะเจอบ่อยเท่าไหร่ อ่าส่วนการ buff เกราะฮิวเลือดโอเคพอได้ใช้งานอยู่นะครับ มาโก้ใหม่ครับประมาณนี้ครับมาโก้ใหม่ ส่วนอีเวนต์นี้ตัวละครที่เพิ่มของ drop สูงสุดก็คือจะเป็นแจ็คหกดาวแน่นอนครับแจ็คคือตัวละครอวยของอีเวนต์นี้นะได้แจ็คมาอีเวนต์มาโก้เนี่ยเล่นโคตรสบายเลย แจ็คนะครับก็จะเพิ่มของ drop ไปสามชิ้นอุติเพจวันมาเลียใหม่เพิ่มของ drop สองชิ้น แล้วก็จะเป็นบาโทแคลมาดิคู่หกดาวบวกเพิ่มหนึ่งชิ้น อ่าแล้วก็จะเป็นบอนนี่ใหม่คิลเลอร์โฮคิน มาโก้ตัวฟรีบาโทแคลมาดิหกดาวโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นนอกนั้นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นนะครับ ประมาณนะครับอีเวนต์ของการเก็บเต่าเดือนนี้นะ แล้วก็เอ่อในโหมดของ พี วี พี Grand Party นะครับก็จะมาแล้วในโหมดของ สามสาม เนาะ สาม วี เอส สาม นะครับก็จะมาในวันที่สามนะครับ สามเดือนหน้า สิบโมงเช้าจบวันที่เจ็ด สามทุ่มนะครับ สามถึงเจ็ด สามทุ่มนะครับ พี วี พี สาม วี เอส สาม นะครับ ซึ่งรอบนี้ nerf แล้วก็ buff อะไรเอ่ยรอบนี้เอ่อมีการ buff ก็คือ สีม่วง buff โจมตีอีกแล้วเหรอ หน้ากาก buff ไม่ตายไวขึ้นอีกแล้วเหรอโอ้โห ลูกศร buff เพิ่มเลือดสายธง nerf ไม่ตายช้าขึ้น ถ้าหากเป็นกัปตันของลูกศรก็จะมีการ buff เพิ่มป้องกันทั้งหมดด้วย เวลาเหลือสามสิบวิ damage มากขึ้นไม่ตายไวขึ้นทั้งหมดนะครับ เดือนนี้ก็ยังคง buff ม่วงหน้ากากลูกศรเหมือนเดิมเลย โอ้โหเดือนก่อนก็ม่วงหน้ากากใช่ไหมเดือนนี้ก็ม่วงหน้ากาก และเดือนนี้ก็ nerf ธงด้วยสายธงสีเหลืองดาบอะไรเงี้ยก็โดน nerf เพราะพวกเหลืองพวกดาบเนี่ยส่วนมากเหลืองกับดาบเนี่ยมันจะมีพ่วงสายธงด้วยทำให้โดน nerf ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็เดือนนี้ ม่วงหน้ากากก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> มัน buff อีกแล้ว ม่วงหน้ากากนะครับ เพิ่มทั้งโจมตีไม่ตายไวขึ้น แล้วก็เพิ่มเลือดของลูกศรเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าใครที่จัดทีมเป็นอ่าม่วงหน้ากากอยู่แล้วนะ คุ้มอ่ะ มัน buff สองเดือนติดกันเลย แล้วก็เอ่อเขาดาวเก้าปีก็จะมีการแจกพงแจกเพชรเนาะมีกาชาฟรีด้วย กาชาฟรีนะครับก็จะมีห้าวัน เปิดได้ห้าอ่าห้า multi กาชาฟรีก็จะมาในวันที่เจ็ดเดือนหน้าสิบโมงเช้าจบวันที่สิบสองเดือนหน้าสิบโมงเช้าก็คือว่าพอกาชาฟรีจบปุ๊บกาชาเก้าปีของจริงก็จะมาต่อเลยนะครับกาชาฟรีห้าวันนะ แล้วก็เข้าเกมทุกวันแจกของทุกวันเนาะแจกรวมกันยี่สิบห้าเพชรหนึ่งใบแดงหกดาวนะครับเขาดาวเก้าปีเข้าเกมทุกวันแจกทุกวันนะครับ แล้วก็เออจะมีเรือ อันนี้อะไรวะ อ่าเรือนะครับเป็นเรือเทพใหม่เรือฉลองเก้าปีซึ่งเรือเก้าปีเนี่ยก็จะมาในวันที่ยี่สิบเก้านี้แล้วจบวันที่อ่ายี่สิบสี่เดือนหน้านะครับ ซึ่งเรือเก้าปีเนี่ยก็จะมีการ buff ด้วยทำให้ไม่ตายเต็ม max เลยพอเริ่มเกมมาไม่ตายเต็ม max เลยเพิ่มโจมตีทั้งหมด หนึ่งจุดหก เท่านะครับแล้วก็กด perfect ง่ายขึ้นฟาร์มเวลฟาร์มเงินเพิ่มขึ้นถึงสามเท่านะครับ ฟาร์มเวลฟาร์มเงินสามเท่านะฟาร์มกระจายนะครับแถมไม่ตายไวขึ้นด้วย ทำให้เต็ม max นะครับ ซึ่ง skill เรือนั้นจะมีสองช่วงช่วงหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สิบแปดเดือนหน้าแล้วก็วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเอ่อสี่ยี่สิบห้าสิ ยี่สิบห้าอีกเดือนหนึ่งอ่ะต่อจากพอคอมันเดือนแล้ววะ อ่าภาษาไทยจำไม่ได้นั่นนั่นแหละ ก็จะเป็นการเพิ่มโจมตี หนึ่งจุดหก เท่าไม้ตายไวขึ้นสอง turn แล้วก็ฟาร์มเวลฟาร์มเงินสองเท่า น้อยลงมานะครับช่วงของเก้าปีเนี่ยคือฟาร์มเวลฟาร์มเงินสามเท่านะ หลังจากนี้ก็จะเพิ่มแค่สองเท่านะครับ แล้วก็จะมี quest การแจกเนื้อเนาะในการเติมพลังงานนะครับแจกเนื้อเติมพลังงานมาวันที่ ห้าเดือนหน้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้านะครับ ประมาณนะครับเขาดาวของเก้าปีแล้วก็มีการแจกใบแดง เอ่ออันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปเขียนโพสต์ในกลุ่มให้นะคือมันเกี่ยวกับค่าหัว เรายิ่งมีค่าหัวเยอะยิ่งแจกใบแดงเยอะจะแจกในวันที่สิบ เอ็ด เดือนหน้านี้ซึ่งจะจะตัดจบในวันที่เอ่อแปดนะครับวันที่แปดเดือนหน้านะก็ตัดจบนะครับค่าหัวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะยิ่งค่าหัวเยอะยิ่งได้ตั๋วแดงเยอะซึ่งตั๋วแดงก็คือหกดาวใหม่ๆเก่าๆรวมกันนะ ซึ่งค่าหัวสูงสุดที่จะได้ของรางวัลเยอะสุดก็คือ ส มร้อยสี่สิบ ล้าน ซึ่งค่าหัวสูงสุด สามร้อยสี่สิบ ล้านนั้น มีใครทำได้ไหมของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยดูหน่อยสิ top ร้อยอันดับหนึ่งค่าหัวอยู่ที่ สามร้อยสิบ ล้าน อันดับหนึ่งยังแค่ สามร้อยสิบ ล้านเองอะ ค่าหัวผมอยู่ที่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน คือการทำ ค่าหัว สามร้อย ล้านเนี่ยมันก็ต้องอ่าคุณต้องจริงจังกับเกม และคุณต้องได้อันดับดีๆเกือบทุกอีเวนต์นะถึงจะได้ค่าหัวเยอะๆนะครับ ก็ประมาณแหละเดี๋ยวผมจะไปเขียนอธิบายเพิ่มเติมในกลุ่มให้นะในการแจกค่าหัวนะครับว่า ค่าหัวเท่าไหร่แจกกี่ใบผมจะเขียนเพิ่มเติมให้ในกลุ่มนะแต่วันนี้คลิปวันนี้ประมาณนี้ครับอีเวนต์เก้าปีกาชาไอยอีเวนต์เขาดาวเก้าปีกาชาเขาดาวเก้าปีก็มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับดีไหมสวัสดีครับ